ต้องบอกว่าล่าสุดไขข้อสงสัยเบลล่าราณีเผยสาเหตุแท้จริงทำไมเธอนั้นไม่มีเพื่อนในวงการ งานนี้กระจ่างทั้งประเทศ ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญนักแสดงดังเป็นที่รู้จักจากละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์และบทบาทแม่หญิงการะเกดเกศสุรางจากบุพเพสันนิวาสและเป็นที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้เบลล่าราณีนั้นเจอดราม่าแก๊งนางเอกสีหมอโดยเธอนั้นได้กล่าวว่ายืนยันไม่เคยมีปัญหากับใคร แต่ของดออกความเห็นเพราะไม่อยากให้เป็นการต่อยอดประเด็น เนื่องจากเรื่องนานมาแล้วจำรายละเอียดไม่ค่อยได้ มองว่าทุกคนเป็นเพื่อนร่วมวงการเดียวกัน ถึงแม้จะไม่ได้สนิทกัน แต่โตมาในสายงานเดียวกัน ไม่ว่าดราม่าจะเกิดกับใครก็ไม่สบายใจ ไม่อยากให้มีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้น และกระจ่างทั้งประเทศ ไขข้อสงสัยเบลล่าราณีเผยสาเหตุแท้จริงทำไมเธอนั้นไม่มีเพื่อนในวงการ เมื่อช่วงหนึ่งเบลล่าราณีนั้น ได้กล่าวว่าประเด็นไม่มีเพื่อนในวงการ โดยการทำงานของตน เวลาว่างมีน้อยมาก พอว่างจึงเอาไปใช้กับคนที่สนิทจริงๆ เช่น แม่ครอบครัว เพื่อนสมัยเรียน นอกเหนือจากนั้น คือนอนพักผ่อนไม่ค่อยได้ออกไปสังสรรค์กับใคร